ฮุนเซนนี่มันวัยแย้มฝาโลงแล้วครับแย้มฝาโลงคือพร้อมตุยแล้วพร้อมที่จะไปแล้วเฝ้ารากมะม่วงแล้วนะครับไอ้แก่ฮุนเซนมันตะแบงนะครับมันเป็นคนบ้านะครับมันเป็นคนบ้าพอยมพบาลมาบอกว่าโอ้โหมันเหี้ยเกินกำหนดไม่เอานรกไม่เอานะครับนรกไม่เอามันเหี้ยขนาดนรกไม่เอานะฮะยมพบาลท้อนะครับอย่างให้ฮุนเซนเนี่ย ผมมีความเป็นห่วง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ในเขต กองทัพภาคที่2นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่ค่อยห่วงสถานการณ์แถวจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดตราดนะครับที่มีมวลชนของชาว กัมพูชาชาวเขมรมาต่อต้านนะฮะตรงนี้นะครับแต่ว่า สัญญาณบอกเหตุมันไม่ดี ในเขตกองทัพภาคที่2นะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานที่มันเขมรมันยิงยั่วนะครับยิงยั่วนะครับ ศัพท์ทางทหารเขาว่ายิงเช็คแนวนะครับแต่ผมใช้ศัพท์ชาวบ้านดีกว่านะครับว่ามันยิงยั่วนะฮะ มันยิงยั่ว เมื่อคืน ก็ยิงยั่วทั้งคืนนะครับ ยิงยั่วทั้งคืน ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ มองว่ามันต้องการให้เราเนี่ยเปิดเกมนะครับ มันอาจจะตั้งกล้องถ่ายเข้าไว้ นะครับ แล้วมันก็ยิง ปัง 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 ปังนะครับอาจจะโยนลูกแตกบ้างลูกบึ้มบ้างนะฮะ เพื่อให้เราอัด ยิงไปนะครับพอเรายิง ตอบโต้ไปมันก็จะถ่ายภาพถ่ายคลิปเข้าไว้ แล้วจะไปฟ้องชาวโลกว่าเราเปิดเกม ยิงมันก่อน นะฮะ นิสัย คนเกเร มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนิสัยคนเกเรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่เลิกหรอกครับไอ้ฮุนเซนนี่ นิสัยและสันดานมันไม่เลิกหรอกครับมันแพ้ จากการปะทะเรา 24 ถึง 28 เที่ยวนี้มันไม่เลิกหรอกครับผมมองว่ามันไม่เลิกครับสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเรามาพูดในส่วนของชาวบ้านดีกว่านะฮะ ในส่วนของชาวบ้านเนี่ยผมไม่รู้ว่าทาง เพจของกองทัพเนี่ยเขาแจ้งเตือนหรือฝ่ายปกครองหรือฝ่ายตำรวจแจ้งเตือนยังไงนะครับแต่ว่าเราเตรียมพร้อมเข้าไว้ดีกว่าในฐานะที่เป็นชาวบ้านอยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ เตรียมข้าวเตรียมของอะไรจ่อขึ้นรถเข้าไว้เติมน้ำมันรถให้เพียงพอนะครับ ถ้าไม่มีเงินที่จะเติมถึงก็เต็ม ก็เติมให้เพียงพอ หันหัวรถออกนะครับ เตรียมปิดประตูหน้าต่างอะไรเข้าไว้เตรียมความพร้อมเข้าไว้นะครับ เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย เกิดปะทะกันตึ๊บขึ้นมานะมันเคลื่อนย้ายไม่ทัน ไอ้เขมรนี่เวลามันปล่อยไอ้จรวด BM 21นี่มันปล่อยแบบ บ้าๆบอๆเลยนะครับ ไอ้ฮุนเซนสั่งยิงนี่ มันปล่อยจรวดหลายลำกล้องใน BM 21นี่ปึ๊บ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 มา ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนผมไม่อยากให้ต้อง สูญเสียชีวิตประชาชนนะครับในส่วนของทหารนะผมไม่ค่อยห่วงนะครับ ผมคิดว่าพี่น้องทหารตำรวจที่ประจำแนวชายแดน เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาจะออกมาเตือนชาวบ้าน ก็กลัวจะแตกตื่นกลัวจะตกใจนะครับ กลัวจะแตกตื่นกลัวจะตกใจ ผมเองสถานการณ์อย่างเนี้ยผมยังอยากให้ทาง กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเปิดศูนย์ อพยพรอเข้าไว้เลยนะครับเปิดศูนย์อพยพรอเข้าไว้เลยนะฮะ สถานการณ์มันไม่ปกติไงครับสถานการณ์ยังไม่ปกติไม่ปกติเลยนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ไม่ปกตินะครับ พี่น้องคนไหนเขาไม่สบายใจก็ให้เขาเข้าไปก่อนนะครับ มันจะ เสียเงินเสียทองในการเปิดศูนย์อพยพ เรายังไม่ได้อพยพอย่างเป็นทางการแล้วครับมันยังไม่ได้เริ่มการปะทะกันนะครับแต่ว่ามันส่อแววไม่ดีแหละ นะครับมันเริ่มมาก่อเหตุเขมรมันเงียบไปนะฮะมันเงียบไปนานนะครับ ปืนยังไม่กล้าลั่นเลย แต่พอมันรู้ว่าทางรัฐบาลไทย กับทางทหารไม่ยอมเปิดด่านให้แน่มันไม่มีปัญญาจะไปไหนแล้วครับ มันต้องหาทางเปิดศึกอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะฮะ เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่านะครับเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่านะฮะ ต้องเตรียมความพร้อมจริงๆครับนะฮะ ช่วงนี้ ผมมองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองน่าจะตั้งด่าน น่าจะต้องตั้งด่านด้วยครับตั้งด่านดูรถ กันมันเอาโดรน แอบขึ้นรถ กระบะคุมผ้าใบไป ตีแนวหลังเรานะฮะตีแนวหลังเรานะครับ ไม่รู้มันมีลางสังหรณ์อย่างนั้นนะฮะมีลางสังหรณ์อย่างนั้นนะครับ ถึงท่านแม่ทัพภาคที่สองเราจะเกษียณแต่แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่เนี่ยก็ขึ้นไปจากรองแม่ทัพภาคที่สองนะครับ เขาเป็นเพื่อนกันนะครับเขาเป็นเพื่อนกันเขาประสานงานแตะมือกันได้นะครับ แตะมือกันได้นะครับ มันยิงยั่วตลอดเนี่ย <laughs> โอ้ย มันยิงยั่วตลอดนี่ถ้าเรากลัวมันจะนั่นก็กด มันยิงยั่วเราก็กด ถ้าเป็นผมนะ ผมก็เอา SKMP5 เก็บเสียงก็ได้ครับฟืดเข้าไปตรงจุดที่มันยิงยั่วนะฮะ ตรงจุดที่มันยิงยั่วนะครับ ทหารเขามีอาวุธยุทโธภัณฑ์ดีอยู่แล้วครับ โอ้ไม่ได้สิถ้าเอา M60 กดไปนะเดี๋ยวมันถ่ายคลิปเข้าไว้เราตึ๊ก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 เอา M60 ไปมันก็จะบอกว่าเรายิงใส่มันก่อนนะครับ เรายิงใส่มันก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันยิงยั่วแสงไฟมันแลบแป๊บแป๊บแป๊บตรงนี้นะครับก็กด SKMP5 นะครับลูกซับโซนิกก็ปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ โดนไม่โดนก็ นะครับแสงมันก็ไม่ค่อยออกเพราะมันไปจากปลายท่อเก็บเสียง ไปจากปลายท่อเก็บเสียงและเสียงเงียบด้วยนะครับ มันจะอัดคลิปอัดอะไรเพื่อจะ สร้างพยานหลักฐานว่าเราโจมตีมันก่อนอย่างเงี้ย มันจะได้เข็ดมั่งครับมาเนี่ย ผมก็คิดว่า ทหารเขาอยากจะเอา RPG อัดเข้าไปด้วยซ้ำไปนะครับที่มันยิงยั่วเนี่ยนะครับ ศัพท์ทหารเขาบอกยิงเช็คแนวยิงเช็คกำลังนะครับยิงอย่างท่าที นะฮะ มันมีสิ่งผิดปกติไงเขมรมันเสริมกำลังวางอาวุธหนักประชิดแนวชายแดนเหมือนกับก่อนที่จะปะทะกับเราเที่ยวที่แล้วแล้วนะครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมก็มีความเป็นห่วงเป็นใยตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องยุทธวิธีการรบนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทางเรา มีความพร้อมนะครับ ผมคิดว่าประจำจุดประจำแนวกันหมดแล้วนะครับ คำถามค้างๆนะครับคำถามค้างๆวันนี้ไลฟ์ไม่นานครับ มันกลางเกินนะ มันละเมิดข้อตกลง ตามที่ไปตกลงกันเข้าไว้นะครับว่าจะไม่เสริมกำลังทหารจะไม่ก่อเหตุนะครับ ไม่ยิงนะครับนี่มันยิงยั่วอยู่2 วันแหละ นะครับ2 วันแหละ นะฮะ2 วันแหละ แต่ถ้าเปิดศึกรอบนี้มันต้อง เปิดทั้งแนวเลยนะครับเปิดทั้งแนวเลยทั้งเขต สระแก้วจันทบุรีตราดล่อมันทั้งแนวไปเลยนะครับคือต้องเอาให้สิ้นสภาพที่จะมา กวนตีนเราได้อีกนะฮะ ผมเชื่อว่ามันได้ อาวุธมาเสริมแล้วนะฮะ ผมเชื่อว่ามันได้อาวุธมาเสริมแล้วนะครับช่วงที่มันกำลังรอสั่งอาวุธ มันเลยเงียบนะครับตอนนี้มันคงจะได้อาวุธมาเต็มอัตราแล้วนะฮะ เราไม่รู้ว่ามันได้อาวุธอะไรมานะครับเครื่องบินบินก็ต้องระมัดระวังด้วยครับเครื่องบินบินก็ต้องระมัดระวังด้วยประมาทมัน ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่ไม่กลัวเราอะนะ ถ้าเราคิดสภาพไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันเป็นคนแก่ แล้วมันแพ้สงครามไปเที่ยวที่แล้ว นะครับมันก็มายุแยงตะแคงรั่วให้คนไทยเนี่ย ขับไล่รัฐบาลที่แล้ว มันก็คิดว่ามันทำสำเร็จแล้วพอได้รัฐบาลใหม่เดี๋ยวก็คุยกันดีกันนะครับเปิดด่านกันบ่อนมันก็จะเปิดได้ปกตินะครับทำมาค้าขายกันได้ปกติแต่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลไทย ของคุณอนุทินกับทางทหารไม่ยอมเปิดด่านไม่ยอมคุยด้วยนะครับ มันเลยเป็นคนบ้านะครับมันเป็นคนบ้า นะครับมันเป็นคนบ้า นะฮะ ผมมองว่าสิ่งที่จะต้องทำคือต้องจัดการฮุนเซนให้ได้นะฮะ ต้องจัดการแม่ทัพเขาให้ได้ต้องจัดการฮุนเซนให้ได้ นะครับต้องจัดการฮุนเซนให้ได้จริงๆครับ ส่วนจะใช้วิธีอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าฝ่ายทหารเขาคงมีแผนการอยู่แล้วนะครับ ท่านนายกก็บอกให้ทหารเขาลุยให้เต็มที่เลยนะครับ ท่านนายกอนุทินครับ บอกทหารเลยกดให้แม่นเต็มที่ไปเลยนะครับ กดให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ถ้ามันมีการปะทะผมไม่อยากให้มีการปะทะแล้วครับถ้าปะทะกันเนี่ยมันก็เดือดร้อนประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ ทางในเราเนี่ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเกิดมีสถานการณ์เนี่ยผมว่าต้องสั่งตำรวจทุกท้องที่นะตั้งด่านตั้งจุดสกัดนะครับ ตั้งด่านตั้งจุดสกัดนะครับ ตั้งจุดสกัดความมั่นคง นะครับเน้นไม่ใช่ไปจับ เรื่องความเร็วขับรถชิดขวาอะไรนะครับตั้งจุดสกัดตรวจค้นอาวุธ หรือสายลับนะฮะ มันต้องช่วยกันครับทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะ ด่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยด่าจนผมกรามโตแล้วนะ <laughs> ด่าจนกรามโตแล้วนะครับ ไม่มีใครเขาอยากจะต้อง ให้ประชาชนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนหรอก มีไอ้บ้าฮุนเซนเนี่ยมัน กลัวมันจะ ไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้ รายได้จากบ่อนมันเพราะด่านปิดนี่มันช็อกอย่างที่ผมบอกมันช็อกครับ และยังมาพูดถ้านักจิตวิทยาของประเทศไทย แปล ความออกมานะครับดูอาการกิริยาลักษณะที่มันออกมาโพสต์ว่าปิด100 ปีมันก็ไม่ตายเนี่ยคือคนมันตะแบงครับคนมันตะแบง ไอ้แก่ฮุนเซนมันตะแบงนะครับ โอ้ฮุนเซนไม่ใช่ไวยทองครับฮุนเซนนี่มันวัยแย้มฝาโลงแล้วครับ แย้มฝาโลงคือพร้อมตุยแล้วพร้อมที่จะไปแล้วเฝ้ารากมะม่วงแล้วนะครับ ความเครียดทำให้เสียชีวิตเร็วครับมาเนี่ย ไอ้โรคสโตกสเติร์กอะไรที่ว่าเขา ฟุบตายกันก็ทำไมไม่เกิดกับไอ้ฮุนเซนก็ไม่รู้ นะครับ ทำไมไม่เกิดกับไอ้ฮุนเซนไม่รู้นะครับ ส่วนใหญ่คนชั่วๆเนี่ย ให้เราสาบเราแช่งเผาพริกเผาเกลือแช่งแม่งก็ ไม่ค่อยจะตายนะ พอยมพบาลมาบอกว่าโอ้โหมันเหี้ยเกินกำหนดไม่เอานรกไม่เอานะครับนรกไม่เอา มันเหี้ยขนาดนรกไม่เอานะฮะ เราดูคนแถวบ้านเราสิครับคนดีๆตายเร็วเหลือเกินเลยปุบปับตายไป นะครับคนดีๆนะครับแต่คนเลวคนชั่วคนเหี้ยนี่มันไม่ค่อยจะตาย ไม่รู้เป็นไรเขาแช่งกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองก็ไม่ยักจะตาย ยมพบาลท้อนะครับอย่างไอ้ฮุนเซนเนี่ย นะฮะ มันไม่สนใจประชาชนมันแล้วครับมันสนใจแต่ผลประโยชน์มันนะครับไอ้ฮุนเซนฮุนมะเน็ตเนี่ยนะครับ มันสนใจแต่ รายได้ของมัน ห่วงแต่ ลูกๆหลานมันนะครับ สมรังสีก็สมรังสีผมไม่เคยได้เชียร์เลยนะครับแม่นไอ้สมรังสี สมมุติว่าไอ้ฮุนเซนสิ้นอำนาจไปถ้าสมรังสีมีอำนาจแม่งก็สะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับ นิสัยแม่งก็เหมือนเหมือนกันแหละครับไอ้สมรังสีนี่นะครับ มันต้องเอาให้สิ้นสภาพก่อนนะกองทัพของ เขมรเนี่ยต้องเอา ให้หมดอาวุธยุทธภัณฑ์นะครับ ให้หมดอาวุธยุทธภัณฑ์นะครับ ผมมองว่าถ้าเตียบันมามีอำนาจเนี่ยมันยังพอคุยกันรู้เรื่องนะ ยังไม่เป็นภัยกับประเทศไทยเท่าไหร่นะครับถ้าเตียบันนะครับ ไอ้สมรังสีก็พอกับไอ้ฮุนเซนแล้วครับเผลอๆจะหนักกว่าไอ้ฮุนเซนด้วย แต่อำนาจในการสั่งการให้ทหารรบหรือบุกอะไรเนี่ยมันยังไม่เท่าไอ้ฮุนเซนนะครับแต่ยากครับ ยากนะครับยากที่สมรังสีจะขึ้นมามีอำนาจ ในกัมพูชานะครับ เข้าประเทศยังไม่ได้เลย <laughs> สมรังสีเข้าประเทศยังไม่ได้เลยนะครับเข้าก็จะถูกลอบสังหารอีก นะฮะ นะครับไม่มีฐานทหาร หนุนนะครับประชาชนชาวกัมพูชาก็ไม่กล้าที่จะออกมาประท้วงเรียกร้องอะไรแบบประเทศไทยนะฮะ นั่นรายได้หลักของฮุนเซนเลยครับ จีนเทาแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวง รายได้จากบ่อนนี่เป็นรายได้หลักเขาเลยครับ ไอ้เรื่องศาลโลกที่ไอ้ฮุนมาเน็ตเอาไปฟ้องใช่ไหมครับอันนั้นมัน สร้างภาพไปอย่างนั้นแหละครับ เราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลก <laughs> ไม่มีคู่กรณีนะครับ ศาลโลกพิจารณาอะไรไม่ได้แล้วครับ มันต้องรบกันกับเขมรเนี่ยให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับเอาให้มันจบจบไปนะครับเอาให้มันจบจบในรุ่นเราเนี่ยครับ ถ้าส่วนตัวผมมองว่าเตียบันยังดีกว่า เตียบันยังมีอำนาจทางทหารอยู่บ้างนะครับ และทันให้ฮุนเซนนะครับเตียบัน อย่างน้อยเขายังมีเชื้อสายเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยเกาะกงนะฮะ โอ้ยถ้าสมรังสีมามีอำนาจเดี๋ยวก็โดนปฏิวัติอีกครับในกัมพูชานะครับ ขึ้นมามีอำนาจไม่ได้แล้วครับ กัมพูชายังไม่เจริญนะครับ ทหารยังมีอำนาจสมรังสีมาถ้ามาจากการเลือกตั้งนะให้ถล่มทลาย <laughs> ให้ถล่มทลายก็จริงนะครับขึ้นมาเป็นนายกเดี๋ยวก็โดนยึดอำนาจครับ เดี๋ยวก็โดนยึดอำนาจหรือโดนลอบสังหารนะครับ ถ้าเตียบันนี่ยังประคองได้ <laughs> ยังประคองได้ยังมีลูก หลานเป็นทหารเยอะยังมีอำนาจมายาวนานนะพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะครับ กับไอ้ฮุนเซนนะครับ ผมว่าเจรจากันที่จะนัดเจรจากันวันที่เท่าไหร่วันที่10มั้งเจรจาไปก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอย่างที่ผมบอกนะเจรจากันมา50 ปีแล้ว นะครับ เจรจากันมา50 ปีแล้วนะครับ ใครจะล้มฮุนเซนได้ในโลกนี้มันก็ประเทศไทยนี่ไง ถ้ามันเปิดศึกรอบเนี้ย ก็ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับบินไปถล่มแม่นเลยเช็คพิกัดเป้าหมายมันได้อยู่แล้วมันอยู่ที่ไหนนะครับครึ้มเข้าไปนะครับ ไอ้ตระกูลฮุนมันหมดไปก็ ดีครับ นะครับการเมืองกัมพูชาเปลี่ยนแปลงยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ถ้าจะไปหวังชาวกัมพูชาโค่นฮุนเซนเนี่ยผมว่ายากครับ ยากนะครับ มันวางเครือข่ายไว้หมดนะทหารเป็นของมันหมดมันให้ลูกชายเป็นผู้บัญชาการทหารบกลูกชายเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรอง มันให้คุมอำนาจไว้หมดยึดอำนาจไว้หมดนะครับแถมจ้างกองกำลังส่วนตัวไอ้ BHQ ด้วย นะครับ ให้เงินเดือนมากกว่าทหารทั่วไปตั้งเป็น10 เท่านะครับ กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ย เอาเฉพาะ เราอย่าไปคิดเลยครับเอาเฉพาะ เหตุการณ์ซึ่งหน้าดีกว่านะครับให้พี่น้องประชาชนก็เตรียมความพร้อมเข้าไว้แต่อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจจนเกินเหตุนะครับ อย่าไปเมาช่วงนี้อย่าไปเมานะครับอย่าไปเมา ไม่ใช่พอเขาเกิดเหตุแล้วก็เมาเดินเซซ้ายทีเซขวาทีนะครับ ช่วงนี้ห้ามกินเหล้าเลยนะ พ่อใหญ่ ที่อยู่แถวภาคอีสานแถวแนวชายแดนนะครับเดี๋ยวขับรถไม่ได้นะครับสตาร์ทรถอีแตนรถอีต๊อกก็ไม่ได้นะครับ กุญแจอยู่ตรงไหนนะครับฉุกละหุกก็จะได้คว้าไปได้นะครับ อย่าไปเมานะครับเมานี่ เดี๋ยวไปขับรถลงถนนอีกนะครับ ห้ามกินไปก่อนครับห้ามกินไปก่อนนะครับจนกว่าจะเหตุการณ์ปกติแล้วก็ค่อยไปกินย้อนหลังเอานะครับ ค่อยไปกินย้อนหลังเอา ส่วนใหญ่พอตกเย็นเข้าก็เอาอีกแล้วตั้งวงกงเหล้ากันอีกแล้วนะครับ ตั้งวงกงเหล้า ลูกหลานจะปู พ่อไปขับรถเมาอ้อแอะอ้อแอะนะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเมาครับสถานการณ์อย่างนี้นะครับ เรื่องเจรจานี่เขาก็เจรจาไปครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนไปเจรจาเจรจาไปครับ นะครับไปเจรจาไปก็ว่าไปนะครับ ไอ้ฝ่ายที่ จะต้องเตรียมความพร้อมที่จะรบกันก็ต้องเตรียมความพร้อมเข้าไว้ให้เต็มที่นะครับ เรียกว่า ถ้าภาษาตำรวจทหารนะเตรียมความพร้อม 100% นะครับ 100% นะครับ โอ้โหห้ามจริงๆนะครับพี่น้องชาวอีสานเนี่ย ห้ามว่ากินเหล้าห้ามเมาเนี่ยโอ้โหห้ามยากจริงๆนะครับห้ามยากจริงๆนะครับ คนติดเหล้าเนี่ยเย็นแม่งก็จะกินเย็นมันก็จะกินนะครับ อย่าเพิ่งไปนั่นเลยครับเห็นแต่ เป็นห่วง ลูกหลานเถอะครับอย่าเพิ่งไปเมานะครับ อดใจหน่อยอ่ะ รับปากเขาไว้นะครับ รับปากเลยรับปากกับครอบครัวเขาไว้ว่า กูหยุดกินนะครับปกติกินวันละขวดอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพอหมดสถานการณ์แล้วให้กินย้อนเลยนะครับให้ตับแข็งตายห่าไปเลยนะครับ ให้ตับแข็งตายห่าไปเลยนะครับ ตกเย็นก็มาแล้วครับกินเหล้าแล้วครับเปิดเหล้า30 ดีกรี40 ดีกรีขวดหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรก็มะขามเปียก จิ้มเกลือกินเป็นกับแก้ม <laughs> ตายห่าบอกไม่ให้กินเหล้ากินเบียร์อะไรที่มันทำให้มึนให้เมาเนี่ย เวลาถ้ามีเหตุการณ์มันจะแทนที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้อะไรได้มันจะไม่ได้ไงนะครับ ห้ามนะครับห้ามเมาเลยนะครับตำรวจทหารนี่เขาห้ามดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับ เวลาเมาแล้วโหกว่าจะหายเมาได้นี่แย่เลยนะครับ ล้วงคอให้อาเจียนมานี่ยังไม่หายเมาเลยนะครับ อดใจไว้หน่อยครับอดใจไว้หน่อยนะครับอดใจไว้หน่อย เมาแล้วมันแย่ <laughs> วิ่งหนีก็จะไม่ทันครับกลัวอย่างนี้สิครับ เป็นคนเดียวในบ้านที่ขับรถได้นะครับ พอเมาแล้วก็ ให้หากุญแจก็หาไม่ถูกนะครับเข้าเกียร์ก็เข้าผิดนะครับขับไปก็ส่ายซ้ายส่ายขวานะครับ ถ้าพูดไม่เชื่อนะ ไอ้พวกขี้เมา ชาวบ้าน บอกว่าช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งเมานะ ถ้าพูดไม่เชื่อยังเมาแอ แถซ้ายแถขวานะ จะต้องบอกให้ตำรวจแถว แนวชายแดนนี่จับมาขังไว้ที่สน.สามเสนนะสน.สามเสนที่ดินถล่มเนี่ย นะครับ กำลังจะพังไม่พังแหล่เนี่ยนะ เอามาฝากขังครับเอาไปฝากขังสน.สามเสนครับ เผื่อไอ้ตึกสน.สามเสนถล่มมาก็จะได้ one stop service เลยครับเสียชีวิตด้วยฝังไปด้วยทีเดียวเลยนะครับ ต้องไปขู่ เอาภาพดินถล่มที่กรุงเทพให้ดูว่าเนี่ยสน.สามเสนนะเนี่ยมันลอยอยู่แล้วนะครับ เสาคงเสาเข็มคานเคินอะไรก็นั่นแล้วกำลังจะ ถล่มแล้วนะครับ บอกถ้าพ่อใหญ่ไม่เลิกเมาเนี่ยจะฝากตำรวจไปขังที่สน.สามเสนนะครับ ต้องขู่อย่างนี้ครับ ต้องขู่อย่างนี้นะครับพามาเที่ยวกรุงเทพเลยไปที่สน.สามเสนเลยนะครับ เดินย่องๆไปฝากขังนะครับ